ท้ายที่ช่วงเชียร์ไทยสุดใจวันนี้นะครับ ติดตามความพร้อมของน้องฝ้ายสุกัญญา ศรีสุราชจอมพลังสาวทีมชาติไทย อีกหนึ่งความหวังลุ้นเหรียญทองโอลิมปิกในรุ่น 58 กิโลกรัมหญิงครับ
ส่งใจไปซ้อมฝากใจ ไปแข่ง ชีพจรเต้นแรงเชียร์คนเก่งคนไทย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุกัญญา ศรีสุราชค่ะ ชื่อเล่นชื่อฝ้าย อายุ 21 ปีค่ะ มาจากชลบุรีค่ะ ก็ที่แรกก็ไม่รู้ว่ายกน้ำหนักเป็นยังไงค่ะ ก็ยังไม่มีบันดาลหรือว่ามีแรงบันดาลใจอะไรค่ะ ก็ กระทั่งได้เข้ามาเล่นเห็นพี่ๆเขามีพี่แต้วเนี่ยค่ะ ที่เป็น ไอดอลและ เป็นแรงบันดาลใจให้เราเล่นยกน้ำหนักมาถึงติดทีมชาติเนี่ยค่ะ มีเยาวชนโลกค่ะ ที่โปแลนด์ที่ภูมิใจสุดค่ะ ผลงานก็ได้2ทอง1เงินค่ะ แต่ก็ยังไม่ภูมิใจถ้า clean and jerk ค่ะ clean and jerk ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็คาดหวังอยากจะได้ไปโอลิมปิก ครั้งนี้ค่ะ ก็อยากจะได้ติด1ใน3อยากจะได้เหรียญกลับมา ก็อยากฝากแฟนชาวไทยช่วยเป็นกำลังใจ ให้พวกเราด้วยค่ะ ให้ช่วยเชียร์ยกน้ำหนักทีมชาติไทยด้วยค่ะ เราพยายามจะคว้าเหรียญกลับมาให้ได้ค่ะ
ยกน้ำหนักถือเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬานะครับที่คว้าเหรียญโอลิมปิกมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับอย่าลืมครับร่วมส่งแรงใจเชียร์ทัพนักกีฬาทีมชาติไทยครับได้ทาง MCOT Line Official นะครับ SMS มาที่หมายเลข 4111900 หรือว่าที่แฟนเพจ facebook.com ครับ /เชียร์ไทยสุดใจเป็นภาษาอังกฤษนะครับหรือว่าที่เว็บไซต์ cheerthai.in.th และทางโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยกัน #เชียร์ไทยอย่าลืมร่วมส่งกำลังใจกับนักกีฬาไทยของเรานะครับ